ทุกคนดูนะ สองพัน บาทเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย วี พี ไว้ทุกคน แต่ว่าคุณผู้ชมเติมกับ Index อ่ะ สองหมื่นสองพัน TFT สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เพิ่ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แต่คุณได้ สองหมื่นสองพัน TFT แต่ถ้าคุณอยากได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน TFT ในราคาเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท คุณประหยัดไปถึง แปดร้อย บาทครับผมทุกคนครับ
ถือว่าเป็นปี
สวัสดีผู้เล่น
เอามาลุยลุยอุ๊ย หยุดทำไมวะเนี่ย
อลังจาด Index Game Center
เว็บเติมเกมอันดับหนึ่งหาฟู
สวัสดีครับผมทุกคนครับวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเติม TFT แบบถูกกว่าในเกมนะครับผมประหยัดไปกว่า แปดร้อย บาท ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม แอล แอล นะทุกคนซึ่ง แอล แอล เนี่ยมันก็สามารถเติมทั้งในคอมได้ แล้วก็มีในมือถือที่เป็น TFT ใช่ไหมตอนเนี้ยทุกคนครับก็คือเติม อาร์ พี นะครับผมในคอมเนี่ยมันอยู่ที่ สองพัน บาทเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย วี พี ไว้ทุกคน เก้าแปดห้าศูนย์ บวก หนึ่งหกห้าศูนย์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย วี พี ไว้ทุกคน แต่ทุกคนครับแต่อย่าเพิ่งเติมในเกมไปครับเพราะว่ามันแพงมากๆครับผมก็คือผมจะบอกว่ามันประหยัดลงไป แปดร้อย กว่าบาท นี่เลยครับผมทุกคนครับ Index Game Center ครับผมทุกคนครับ เติมเกมประหยัดลง แปดร้อย กว่าบาท ถามว่าประหยัดลง แปดร้อย กว่าบาทยังไง ด้วยการเติมผ่านโปร สิบสองจุดสิบสอง ครับผมทุกคนครับ สองหมื่นสองพัน TFT สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เพิ่ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แต่คุณได้ สองหมื่นสองพัน TFT แต่ถ้าคุณอยากได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน TFT ในราคาเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท คุณประหยัดไปถึง แปดร้อย บาทครับผมทุกคนครับ คุณฟังไม่ผิดครับ คุณประหยัดไปถึง แปดร้อย บาท เพราะฉะนั้นใครที่มองหาเติม TFT เนี่ย ก็แนะนำร้าน Index Game Center เลยนะครับผมทุกคนครับ ผมเพียงคุณผู้ชมนะครับผมกรอก ไอ ดี Password นะครับผมแล้วก็ชื่อตัวละคร แล้วก็ช่องทางการล็อกอิน แล้วก็เบอร์โทรไลน์นะครับผมต่างๆกรอกให้เรียบร้อยกดแพ็คเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกช่องทางชำระเงินนะครับคุณผู้ชมสามารถเลือกแบบฟรีค่าธรรมเนียมก็ได้ ตัวระบบครับผมก็จะมีตัวสแกน คิว อาร์ Code มาให้คุณผู้ชมสแกนนะครับหลังจากนั้นก็กดแนบสลิปได้ที่นี่เลยนะครับ จากนั้นคุณรอ point เข้าง่ายๆเลยนะครับ หรือว่าจะมีทางแอดมินนะครับผมโทรหาคุณผู้ชมนะครับในกรณีที่คุณนะติด สอง ชั้นนะครับผมหรือต้องการขอ โอ ที พี นั่นเอง และคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวไปนะครับผมว่า Index Game Center เนี่ยมันจะปลอดภัยไหมปลอดภัยแน่นอนการันตีนะครับผมมีรีวิวและที่สำคัญปลอดภัยไร้ refund ถ้าหากพบเจอการ refund จากทาง Index Game Center เขารับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าตรวจสอบแล้วว่าเออมีการ refund จากทาง Index Game Center จริงๆนะครับที่สำคัญเติมเสร็จปุ๊บสามารถเปลี่ยน password นะครับผมเปลี่ยนต่างๆได้เลยนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเขาจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายทุนจดทะเบียน หนึ่งล้านบาทนะครับผมทุกคนนั่นแหละครับผมลองหารีวิวได้ใน Facebook Google นะครับผมว่าเออ Index Game Center เนี่ยเขาปลอดภัยไหมแต่ผมเนี่ยใช้บริการกับเขามาแทบจะทุกเกมเลยทุกคนก็เพราะฉะนั้นผมก็ยืนยันอีกหนึ่งเสียงว่าปลอดภัยนั่นเองนะครับ